หลวงพ่อหรุ่นเก้ายอด เดิมชื่อตารุ่นใจพารา เกิดเมื่อราวปีพ.ศ. สองพันสามร้อยเก้าสิบ เป็นคนเกิดในตำบลเชียงรากจังหวัดพระนครศรีอยุธยา บิดาชื่อนายน้อยใจพารา และมารดาชื่อนางคำใจพารา ซึ่งตั้งรกรากทำนามาตั้งแต่บรรพบุรุษในตำบลเชียงรากนั่นเอง นายรุ่นไม่เคยสนใจในการทำนา และไม่เคยช่วยบิดามารดาทำงานเลย สนใจแต่เพียงว่ามีพระเกจิอาจารย์องค์ไหน ที่เก่งกล้าในวิชาอาคมทางไสยศาสตร์อยู่ที่ไหน เป็นต้องหนีออกจากบ้านไปครั้งละหลายวัน บางครั้งก็เป็นเดือน เพื่อขอร่ำเรียนวิชาต่างๆ ทำความอิจฉาระอาใจให้แก่นายน้อยและนางคำเป็นอย่างยิ่ง ครั้นอยู่ต่อมาบิดามารดาเห็นว่า จะเลี้ยงลูกคนนี้ไว้ไม่ได้แล้ว จึงได้ปรึกษากันและกล่าวว่า ถ้าเองไม่ช่วยพ่อแม่ทำมาหากิน ข้าทั้งสองก็เห็นจะเลี้ยงเองต่อไปไม่ได้ เพราะเองเอาแต่เที่ยวเตร่อย่างเดียว นายรุ่นเป็นคนที่มีทิฐิมานะแรงกล้าเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว จึงก้มลงกราบพ่อแม่แล้วพูดว่า ถ้าชีวิตยังไม่ตายเสียก่อน จะกลับมาสนองพระคุณพ่อแม่ให้ได้ต่อไป พร้อมทั้งรวบรวมเสื้อผ้าเข้าของที่มีอยู่ ใส่ย่ามและลงเรือนหายสาบสูญไปเป็นเวลานาน โดยไม่มีข่าวคราวและวี่แววอีกเลย จนกระทั่งปี สองพันสี่ร้อยยี่สิบห้า เสือหรุ่นใจพาราก็ปรากฏตัวขึ้น โดยการปล้นและฆ่าเจ้าทรัพย์มานับเป็นร้อยๆราย ตลอดทุกตำบลในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาและตำบลอื่นๆ ไม่มีใครที่จะปราบเสือหรุ่นลงได้ แม้แต่กำลังของเจ้าหน้าที่ตำรวจ เพราะเสือหรุ่นผู้นี้แก่กล้าวิชาอาคม สามารถผูกหุ่นลวงให้เจ้าหน้าที่ยิงและจับมานับครั้งไม่ถ้วน และตัวเองก็สามารถหลบหนีจากเงื้อมือของตำรวจ ในสมัยนั้นไปได้ทุกครั้ง ทำความปวดเสียนเวียนเกล้าให้แก่เจ้าหน้าที่ไปตามๆกัน ทางการสมัยนั้นยังไม่เจริญพอ เครื่องมืออาวุธยุทธภัณฑ์ก็ล้าสมัย เจ้าหน้าที่ก็มีน้อย อีกทั้งยานพาหนะก็ไม่มี จนพูดกันในสมัยนั้นว่า นักเลงโตกว่าตำรวจ กิตติศัพท์ของเสือหรุ่นในสมัยนั้นเลื่องลือไปไกล ชาวบ้านทุกตำบลของจังหวัดพระนครศรีอยุธยาต่างพากันนอนไม่หลับ จนกระทั่งนายอำเภอในจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ได้เขียนประกาศปิดไว้ในที่ต่างๆให้เสือหรุ่นเข้าพบ โดยมีข้อแม้ว่าให้เสือหรุ่นมาเพียงคนเดียว และห้ามพกพาอาวุธปืนมา พบกันที่บ้านพักของนายอำเภอ จะได้เจรจากันเพื่อเข้ารับราชการต่อไป โดยจะไม่เอาผิดในครั้งที่แล้วๆมา เมื่อเสือหรุ่นทราบหนังสือประกาศของนายอำเภอ จึงรีบเดินทางมาพบนายอำเภอทันที เพื่อหวังมอบตัวกลับเนื้อกลับตัวเป็นคนดี เสือหรุ่นได้เดินทางมายังบ้านพักในอำเภอ เพื่อหวังเจรจากัน เมื่อใกล้ถึงบ้านพัก เสือหรุ่นได้ยินเสียงนายอำเภอตะโกนมาว่า เสือหรุ่นจงหยุดอยู่กับที่ และยอมมอบตัวเสียแต่โดยดี มิฉะนั้นเจ้าหน้าที่และชาวบ้านที่รายล้อมอยู่จะยิงทันที เสือหรุ่นเมื่อรู้ว่าตัวเองถูกลวง ก็มิได้สะทกสะท้านแต่ประการใด ในใจกลับนึกแค้นนายอำเภอเป็นที่สุด จึงสำรวมใจเป็นสมาธิและภาวนาคาถาที่ได้ร่ำเรียนมา ผูกหุ่นลวงนายอำเภอไว้แล้วหนีฝ่าวงล้อมรอดไป นับตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา เสือหรุ่นได้ทวีการปล้นฆ่าหนักยิ่งขึ้น จนเจ้าเมืองได้เรียกกำนันผู้ใหญ่บ้านตำบลต่างๆมาพบ และปรึกษาหารือกันว่า เสือหรุ่นนี้ยากแก่การปราบปราม อยากจะเกลี้ยกล่อมให้เสือหรุ่นกลับใจเข้ารับราชการเสีย จึงเขียนประกาศด้วยตัวของเจ้าเมืองเองให้เสือหรุ่นมาพบกับท่าน โดยท่านจะไม่เอาโทษทัณฑ์กับเสือหรุ่นเลย เพราะทางการต้องการคนดีไว้ใช้งานต่อไป เมื่อเสือหรุ่นทราบเรื่อง ครั้งแรกก็ลังเลใจอยู่ เพราะเคยถูกนายอำเภอต้มมาแล้วหนหนึ่ง แต่อีกใจหนึ่งก็คิดว่าตัวเองได้ก่อกรรมทำเข็ญไว้มากแล้ว คิดจะกลับตัวกลับใจเลิกเป็นโจรเสียที จึงตัดสินใจเขียนจดหมายถึงเจ้าเมืองว่า ตนยินดีจะพบกับท่านเจ้าเมืองทุกเวลา แต่มีข้อแม้ว่าให้ท่านเจ้าเมืองมาเพียงคนเดียว เสือหรุ่นรับรองในความปลอดภัย และให้มาพบได้ในวันขึ้นสิบห้าค่ำ ลานนวดข้าวหลังโรงสีเวลาสองทุ่ม ครั้นถึงเวลานัดเจ้าเมืองได้มาถึงลานนวดข้าวก่อน พอได้เวลาเสือหรุ่นจึงเดินแหวกพุ่มไม้ออกมาพบ ท่านเจ้าเมืองจึงพูดขึ้นว่า รุ่นเอ้ย สิ่งใดที่ผ่านมาแล้วให้ลืมมันเสีย จงกลับเนื้อกลับตัวเสียใหม่ ทางราชการยังขาดคนฝีมือเช่นเจ้าอยู่ ฉะนั้นข้าจะแต่งตั้งให้เจ้าเป็นกำนัน ปกครองในตำบลเชียงรากบ้านเดิมต่อไป เสือหรุ่นได้ฟังดังนั้นก็ตื้นตันใจ จึงทรุดตัวลงนั่งยกมือไหว้ท่านเจ้าเมืองและกล่าวว่า จะพยายามปฏิบัติหน้าที่ให้ดีที่สุด นับตั้งแต่นั้นมาเสือหรุ่นก็ทำหน้าที่อย่างดีมาตลอดประมาณสามปี จึงได้รับพระราชทานยศเป็นขุนกาวิจนใจพารา หลังจากได้รับพระราชทานยศเพียงหนึ่งปี ก็มีเหตุการณ์เกิดขึ้นอีก คือเสืออุ่นได้มาปรากฏตัวขึ้นในตำบลนั้น ขุนกาวิจนจึงเรียกเสืออุ่นเข้ามาพบ แล้วได้อบรมสั่งสอนให้เสืออุ่นประพฤติแต่สิ่งที่ดีงาม ขอให้เลิกทำความชั่วเสีย เพราะได้เคยสร้างเวรสร้างกรรมไว้มาก เสืออุ่นนิ่งฟังอยู่แต่ก็ไม่ได้รับปากแต่ประการใด ในใจกลับนึกว่าขุนกาวิจนเหยศศักดิ์จนลืมเพื่อนเก่าเสียสิ้น จึงรีบลาขุนกาวิจนกลับไปด้วยความไม่พอใจ เสืออุ่นเริ่มปล้นฆ่าเจ้าทรัพย์คนแล้วคนเล่า และเมื่อปล้นฆ่าแล้วก็จะประกาศชื่อเสือหรุ่นเป็นคนปล้นฆ่าทุกครั้งไป ความนี้ทราบถึงท่านเจ้าเมือง จึงมีหนังสือให้ขุนกาวิจนเข้ามาพบท่านโดยด่วน ฝ่ายขุนวิกาจนได้รับหนังสือแล้วคิดว่าการครั้งนี้ เราคงมีความผิดแน่ๆ เพราะเจ้าเสืออุ่นถูกจับได้ซักทอดมาถึง และอีกประการหนึ่งใครๆก็ย่อมรู้ว่าเสืออุ่น คือสมุนมือขวาของขุนกาวิจนมาก่อน คงจะรู้เห็นเป็นใจกันแน่ จึงได้หลบหนีหายเข้ามาในกรุงเทพ แต่เจ้าหน้าที่ก็พยายามล่าตัวอยู่ตลอดเวลา ขุนกาวิจนเห็นว่าถ้าขืนอยู่ในกรุงเทพต่อไป มีวันใดก็วันหนึ่งต้องถูกจับได้แน่ จึงหนีย้อนขึ้นกลับไปบวชอยู่ที่วัดลำลูกกานั่นเอง ประมาณปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสามสิบเอ็ด โดยพระยานไตรโลก อดีตเจ้าคณะจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เป็นพระอุปัชฌาย์ บวชอยู่ได้ประมาณสามพรรษาครึ่ง เมื่อเรื่องเงียบหายไป ท่านจึงเดินทางเข้ามาในกรุงเทพ มาประจำพรรษาอยู่ที่วัดอัมพวัน ถนนนครชัยศรีเขตดุสิต เมื่อผู้คนทราบข่าวก็ต่างพากันมาขอของขลังจากท่าน ในระหว่างนั้นท่านยังไม่ได้ทำเครื่องรางของขลังไว้เลย ท่านจึงได้ลงมือสักหลังมาตั้งแต่บัดนั้น จนมีกิตติศัพท์ร่ำลือในเรื่องยันเก้ายอด กรุงเทพสมัยนั้นย่อมทราบดีว่า นักเลงดังๆไม่มีใครเกินก๊กเก้ายอด เครื่องรางของขลังที่ท่านได้สร้างไว้ระยะหลังมีอยู่สี่ชนิดคือ เหรียญรูปเหมือนรูปไข่ครึ่งองค์ ตะกรุดโทนดอกยาวหนึ่งเกลียด กระดูกห่านกระดูกแร้งลงจานขอม แหวนเก้ายอด หลังจากจำพรรษาอยู่ที่วัดอัมพวันได้ไม่นานนัก หลวงพ่อหรุ่นก็ได้อาพาธกระเสาะกระแสเรื่อยมาโดยโรคอัมพาต และท่านได้ถึงการมรณภาพเมื่อพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ณ วัดอัมพวันนั่นเอง คำนวณอายุได้ แปดสิบเอ็ด ปี สามสิบห้า พรรษาพอดี อาจารย์ผู้ลูกศิษย์หลวงพ่อหรุ่นได้เล่าให้ฟังว่า ตะกรุดโทนกระดูกห่านและเครื่องรางตลอดจนเหรียญนั้น หลวงพ่อหรุ่นไม่ได้ดำริทำขึ้นเอง เป็นเพียงลูกศิษย์ไปแสวงหาและทำกันมา เสร็จแล้วก็นำมามอบให้หลวงพ่อปลุกเสกให้ ซึ่งท่านก็ทำให้ทุกรายไป